คุณเคยได้ยินชื่อของ Roy Sullivan ไหม ชายผู้ที่ถูกฟ้าผ่ามากที่สุดในโลกถึง 7 ครั้ง และรอดมาได้ทุกครั้ง เขาไม่ใช่ฮีโร่ในหนัง ไม่ได้มาจากนิยายที่แต่งขึ้น แต่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานในเวอร์จิเนีย ชายธรรมดาที่ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติมานานกว่า 30 ปี ปี 1942 หอคอยไฟไหม้จากการฟ้าผ่าเพราะมีสายล่อฟ้า เขาวิ่งหนีลงมา แต่ฟ้าก็ผ่าซ้ำบริเวณขาของเขา รองเท้าไหม้เลย 1919 ขณะขับรถ ฟ้าผ่าลงมาผ่านหน้าต่าง เขาสลบคิ้วไหม้ ผมติดไฟก็ยังรอด 1970 ยืนอยู่ในสนามหญ้า ฟ้าก็ผ่าลงหม้อแปลงแล้วแฉลบมากระแทกที่ไหล่เขา ก็ยังรอด 1972 ระหว่างนั่งทำงานในสำนักงาน ฟ้าผ่าลงใกล้อาคาร จนกระแสไฟพุ่งเข้ามาถึงในตัว ผมของเขาติดไฟ และต้องรีบใช้ผ้าเปียกดับด้วยตัวของเขาเอง 1973 วิ่งหนีพายุออกจากรถ แต่ฟ้าผ่าทะลุแขนของเขา ไฟไหม้ที่ผมของเขา เขาต้องราดหัวของตัวเองด้วยน้ำในกระป๋อง 1976 ฟ้าผ่าลงข้อเท้าระหว่างเดินป่า ผมของเขาไหม้อีกแล้ว 1977 ตกปลาอยู่เงียบๆ ฟ้าผ่าทั่วไปทั้งร่างกาย และทันทีทันใดต่อจากนั้น เขาก็ต้องมาไล่หมีที่วิ่งเข้ามาด้วยกิ่งไม้ที่หาได้ในตอนนั้น 7 ครั้งไม่มีใครในโลกเคยรอดได้แบบเขา แต่ความโชคร้ายแบบนี้ก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ บางร้านก็ไม่ให้เขาเข้าถ้าเห็นเมฆฝนตั้งครึ้มกันมา แต่สุดท้ายเขาไม่ได้ตายเพราะฟ้าผ่า แต่เพราะความเงียบและความโดดเดี่ยวที่เขาไม่อาจสู้ไหวอีกต่อไป Roy Sullivan คือคำถามจากธรรมชาติว่า ถ้าเรารอดมาได้ทุกครั้ง แล้วอะไรกันแน่ที่เรายังรู้สึกแพ้